ไปหน่อยหนูดึงไปหน่อย พวกนั้นก็น่าสลอนกันเลยนะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ขยับมาอย่างงี้โอเค
นะครับวันนี้ก็ มาอยู่กับ น้องๆนะครับ น้องบอลกับน้องเส้นใหญ่นะครับวันนี้พามาอัปเดตกันหน่อยนะครับกับเจ้าเพชรเอกนะครับที่คุ้มควายบ้านนอกนะครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับ มาดูควายแบบสบายๆนะครับไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ วันนี้น้องก็ ว่างเว้นจากภารกิจนะน้องบอลไม่ไม่ได้ไปสอนนะวันนี้เนาะ
ครับผม ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปครับวันนี้วันหยุดครับ
อ่าไม่ได้ไป วันนี้วันหยุดนะ วันนี้ก็ พา พี่น้องนะครับมาดูสุดยอดพ่อพันธุ์ควายอีกตัวหนึ่งนะครับพันธุกรรมถือว่าดีมากนะฮะกับน้องบอลกับน้องเส้นใหญ่น้องบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
น้องเส้นใหญ่สวัสดีครับ อ่ะตัวนี้เป็นลูกชาย บางเปียกับ หลานชายนะครับวันนี้น้อง จะพามา ดูรายละเอียดนะครับพูดถึงประวัติพูดถึงต้นสายของเขานะครับผม อ่าตอนนี้ อายุสักเท่าไหร่แล้วเพชรเอก
เพชรเอกตอนนี้ จะเข้าเจ็ดขวบแล้วครับ
เจ็ดขวบเนาะ
ครับผม
เต็มเต็มควายพอดีเนาะ
เต็มควายครับเต็มควายแล้วครับ
ครับ เรามาปีที่แล้วก็มาหน้าฝนนะ
ใช่ครับ
น้องเส้นใหญ่เนาะ ปีที่แล้วมาหน้าฝนเชื้อแฉะ <laughs> วันนี้ก็หน้าฝนบรรจวบเหมาะพอดีเลยปีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปเจ็ดปีนะครับความสูงตอนนี้เข้าไปสักเท่าไหร่แล้ว
สูงอยู่ ร้อยหกสิบห้าบวกลบเนี่ยแหละครับ
น่าจะได้อยู่เนาะ
ได้จะได้ครับเต็มเต็มควายเขาแล้วครับ
เอาครับ
สุดของเขาแล้วครับ
อ่า แล้วเป็นยังไงบ้างพันธุกรรมเป็นไงเล่าให้พี่น้องฟังหน่อย
พันธุกรรมของเพชรเอกนะครับสายพ่อเขาเนี่ยคือสายของโชคกระบี่ครับ โชคกระบี่เป็นลูกของโชคชลบุรีอีกทีนะครับ
อืม
นี่คือสายทางพ่อเขา
ครับ
ส่วนสายทางแม่เขาเป็นลูกแม่เขาเป็นแม่งามตาครับ
ครับ
แม่งามตาเป็นลูกของป๋าเงินอุทัยครับ
อืมครับ
แม่งามตาเนี่ย น่าจะอยู่กับ ซับมณีใช่ไหมครับน้องเส้นใหญ่ครับอยู่กับซับมณีครับ
เออน่าจะอยู่กับซับมณีเนาะ
ครับผมของพี่
พี่พี่โกเอบ้างไม่รู้
พี่เต้ครับ
พี่เต้เออพี่เต้ดงยางใช่
พี่เต้ครับ อยู่กับพี่เต้ครับแม่เขา
ครับ
นี่คือลูกลูกของแม่งามตาครับ
สุดยอดเลยแม่งามตา
สุดยอดครับ
เพราะว่าแม่งามตาเนี่ยเป็นเป็นน้องของแม่ทองลุงศรีเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แชมป์ ฉายานางงามร้อยสนามนะครับอันนี้คือ
ใช่ครับ
ลูกของงามตานะครับ แม่ควายที่อดีตเนาะอดีต
อดีต
ประกวด ประกวดแกนแชมป์คู่กันเลยพี่กับน้อง
ใช่ครับ
แม่งามตากับแม่ทองลุงศรีนะครับแต่ก่อนพี่น้องพี่น้องแข่งกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่งามตานะครับเป็นเหล่าควาย อุทัยนะครับ ตอนนี้แม่งามตาก็ สวดทรงหน้าตาก็คล้ายๆกับเพชรเอกนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพชรเอกมี พี่น้องไหม
มีครับ อ่าที่รู้ข่าวมาคือมีน้องสาวครับ
หรอ
น้องสาวเขาก็ได้แชมป์ได้อะไรหลายสนามอยู่ครับแล้วก็สวยด้วยครับ
อืม
สวย
เป็นพ่อแม่เดียวกันเลยใช่ไหม
อ่าแม่เดียวกันครับแต่เรื่องพ่อไม่แน่ใจครับผม
อ๋อหมายถึงว่าเป็นลูกของแม่แม่งามตา
เป็นเป็นเป็นลูกของแม่งามตาครับผม
อืมครับ
เป็นลูกของแม่งามตาครับเคยไปเจออยู่งาน งานกระบินครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ สวยมากเลยครับน้องสาวของเพชรเอกครับ
ถ้าเป็นพวกตระกูลพวกนี้ก็คือ เป็นนางงามเป็นสุดหล่อนะฮะ อัตลักษณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะน้องบอลเนาะ
เอาอัตลักษณ์ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ตัวนี้
เรื่องอัตลักษณ์ของเหล่าเหล่าของเขาเองคือสวยงามอยู่แล้วครับผม
จ่ายลูก อัตลักษณ์ชัดทุกตัว
ชัด ชัดทุกตัวครับเพชรเอกอ่าในเรื่องของการจ่ายลูกเนี่ยเพชรเอกจ่ายลูก เรื่องอัตลักษณ์มา พูดถึงก็ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องอัตลักษณ์เนี่ย
ไม่จ่ายลูกนี่เท่าที่เราเห็นไม่ไม่มีเลือนลาง
ไม่มีครับ
ชัดทุกตัว
ชัดทุกตัวแน่นอนครับ
นะครับ สำหรับเพชรเอก
ตอนนี้ลูกเพชรเอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นตัวเมียครับ
เพชรเอกตอนนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ให้ลูกเป็นตัวเมีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ ตอนนี้ลูกเพชรเอกเนี่ยก็อยู่อีกอีกคอกหนึ่งเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
คอกหนึ่งคอกที่เรา อ่าไปไปชำไว้กับพวกแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ครับอยู่กับแม่พันธุ์ของเขาครับ
ครับ
เป็นฝูงใหญ่ของคุ้มควายบ้านนอกอีกทีครับเป็นฝูง ฝูงปล่อยครับเป็นฝูงใหญ่ครับไว้ปล่อยปล่อยทุ่ง
เมื่อเช้านี้เขาเมื่อเช้านี้เขาไปดูมา จ่ายลูกหน้าตาเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับรูปร่างสวยนะครับเพชรเอกเนี่ยจ่ายลูกดี เข้าไปดูตอนนั้นก็ ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะจ่ายลูกดีขนาดนี้นะ
ครับผม
จ่ายลูกดีมากตอนนี้
เรื่องอัตลักษณ์ทางเขาด้วยเป็นไงครับพี่
ใช่ สวยงามครับสวยงามเลยหน้าตาคม ส่วนใหญ่ในจุดเด่นเขาเขาจะจะส่งอัตลักษณ์ให้ลูกเขาดีทุกตัว
ครับ
ทางเขา
ชัดเจนชัดเจนด้วยครับ
ครับทางเขาดี
เห็นชัดแน่นอนครับลูกของเขาครับ
แม่ควายที่เขาไปดูนี่ แม่ควายบ้านๆเลยเนาะ
บ้านๆครับสูง
บ้านๆแบบ
ไม่ถึงร้อยสี่สิบมั่งหรือร้อยสี่สิบนิดๆครับ
เออประมาณนี้
ครับผมอยู่ประมาณแค่นี้ร้อยสามสิบกว่าๆครับ
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ครับ โอ้จ่ายลูกสวยเพราะว่าชุดแม่พันธุ์ชุดนั้นนี่คือเราเราจะเอามาคุ้ยกับกับขุนช้างใช่ปะ
ใช่ครับผม แล้วก็ในในส่วนของลูกของเพชรเอกอีกทีนะครับ ในชุดแรกน่าจะ อายุสองขวบครึ่งนะครับเดี๋ยวจะเอามาทับขุนช้างครับที่เป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวของคุ้มควายบ้านนอกนะครับ คือเราจะพัฒนาไปเรื่อยครับค่อยๆบีดไปตามสเต็ปครับ
ก็คือสวยแล้ว
ครับผม
เพชรเอกเนี่ยให้ลูกสวยลักษณะดีแล้วแล้วก็จะเติม
ครับผม เติมส่วนส่วนที่ขาดพวกโครงสร้างไปอีกสักหน่อยครับผม
ความใหญ่ความสูงเข้าไปเนาะ อืม อ่า
ตามจินตนาการของคุ้มควายบ้านนอกนี่แหละครับ
ได้เลย อ่ะมาดูหน้านะครับดูหน้าหล่อๆของเพชรเอกหน่อยครับอ่าลองเส้นใหญ่ดึงมา
โอเค
นี่ครับอันนี้ก็เป็น หน้าตาของเพชรเอกนะครับตอนนี้ เพชรเอกเนี่ยเป็นลูกของโชคกระบี่เนาะ
ครับผมเป็นลูกของโชคกระบี่ครับ
โชคกระบี่ โชคกระบี่เป็นลูกของโชคชลบุรีกับแม่บุญรวยนะฮะ แม่บุญรวยก็เป็นแม่ของ เบิ้มพันล้านนะครับ แล้วก็เป็นแม่ของมังกรหยกนะครับที่อยู่กับนายกสมบัตินะครับตัวนั้นก็คือจ่ายลูก ดีมากนะครับ เป็นเบิ้มพันล้านเบิ้มพันล้านก็จ่ายลูก เป็นควายยักษ์ควายงามหลายๆตัวนะครับตอนนี้น่าจะย้ายค่ายเนาะเบิ้มพันล้านอ่ะ
ย้ายครับได้ข่าวมาว่าย้ายครับย้ายครับ
ย้ายไปแล้ว ย้ายมาแล้วจากจากกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นอัตลักษณ์นะครับเราจะโชว์ว่าเพชรเอกเนี่ย เขามีความชัดเจนอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ ส่วนใหญ่ควายควายลักษณะนี้จะจะหาไม่ค่อยมีเนาะเขาเขาเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะเพชรเอกเนี่ย
ครับผม เขาของเพชรเอกเขาเป็นควายที่เขาเปิดกว้างครับ
ครับ
กะโหลกกะโหลกเนี่ยใหญ่ครับกีบเท้านะครับจะเป็นกีบเท้าที่บานและใหญ่มากนะครับ
ใช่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 สุดยอดกีบเท้านี่ใหญ่มาก เรื่องของอัตลักษณ์นะครับความสวยงามนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องคอนี่ก็ เบอร์ต้นๆเลยนะครับสำหรับ เพชรเอกนะครับดูแล้วสวยงาม
นี่ครับเรื่องอ่องคอของเพชรเอกครับชัดเจนอยู่แล้วครับ ตาแต้มแก้ม แก้มจ้ำของเขานะครับชัดเจนครับ มันเลยเป็นการส่งผลให้ลูกเขาครับมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนตามพ่อเขาครับเรื่องพันธุกรรมก็ชัดเจนเหมือนกันครับ
พันธุกรรมดีนะครับพันธุกรรมควายงามเนาะเป็นเป็นตระกูลควายงามเลย
ครับผม ใช่ครับ
เพชรเอกเนี่ย
ตระกูลฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เขาก็งามทั้งคู่เหมือนกันครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวลองหันท้ายมาให้ดูหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองดูท้ายกันนะครับ ตอนนี้รับผสมจริงกันอยู่ไหมฮะตอนนี้
รับครับเปิดรับผสมครับแบบไปกลับนะครับ ห้าพัน บาทครับ
ห้าพันบาทแบบไปกลับเนาะ
ติด ใช่ครับติดต่อมาที่เพจคุ้มควายบ้านนอกได้เลยนะครับถ้าใครสนใจรับสนใจอยากผสมนะครับ มีผลงานให้เลือกชมด้วยนะครับมาดูผลงานได้ครับผมผลงานของเพชรเอกนะครับอยู่ที่คุ้มควายบ้านนอกนะครับตอนนี้มี ประมาณสามสิบ สามสิบน่าจะเข้าสี่สิบแล้วครับปีนี้ครับผลงานของเพชรเอกครับ
ตอนนี้นะที่อยู่ที่อยู่คอก มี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 สองที่เนาะ สองที่หมายถึง
อ่าลูกเพชรเอก
ชุดตัวผู้กับชุดตัวเมียเนาะ
มีชุดตัวผู้กับชุดตัวเมียครับมี มี มีแบ่งฝูงตัวผู้อยู่ที่ อีกที่หนึ่งครับแล้วก็มีฝูงใหญ่อยู่หนึ่งที่แล้วก็มีฝูงย่อยอีกหนึ่งที่ครับแล้วก็มีที่บ้านเนี่ยครับอีกหนึ่งที่ครับทั้งหมดมีอยู่สี่ฝูงครับผมของ
อืม ครับ มาเลือกได้เลย
มาเลือกได้ครับ
อยากได้ตัวไหนชี้เลย
ใช่ครับ ถ้าใครอยากพันธุอยากได้พันธุกรรมของเพชรเอกอยากได้ชุดลูกเอาไปทำพ่อพันธุ์ก็มาเลือกได้ครับเข้ามาคุยครับ
อืม ครับ
ราคามาคุยกันได้ครับ ไม่แรงแน่นอนครับผม
เดี๋ยวเราก็มาดู บรรดาลูกเพชรเอกที่อยู่ในคอกแล้วเราเอามาโชว์เนาะ
ครับผมครับผมได้ครับผม
ครับ ครับอันนี้ก็เป็น เพชรเอกนะครับเพชรเอก พ่อพันธุ์หลักของคุ้มควายบ้านนอกนะครับที่พาพี่น้องมาดูนะครับเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์ที่ พันธุกรรมดีนะครับเป็นควายสายประกวดนะครับ สำหรับทางพ่อทางแม่นะครับของเพชรเอกนะครับ พี่น้องที่สนใจจะเข้ามาดูตัวจริงนะครับก็ สามารถที่จะ ติดต่อ เพจ คุ้มควายบ้านนอกนะครับ หรือไม่ก็ เบอร์โทรศัพท์ นะครับของบังเปียนะครับเดี๋ยวผมจะ แปะไว้ให้นะครับ ผลงานก็ ชัดเจนสวยงามนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมว่าการส่งลูกของเพชรเอกเนี่ยจะมีลักษณะยังไงนะครับ